สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีแล้วก็แทรกน้องทองไว้ให้ในท้ายคลิปนะคะแอดก็ยังคงความเป็นดัชนีเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม DE40 กันตัวแรกนะคะ เมื่อวาน DE40 ก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะคะ โครงสร้างอิทธิพลของเทรนใน Time Frame Day เนี่ยเขายังเป็นขาขึ้นนะ แต่ว่าน้องเนี่ยก็คือ sideway ฉ่ำเลยตรงนี้ แต่ว่าระยะการวิ่งกรอบ sideway ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เราก็สามารถที่จะหาจุด scalping ทำกำไรในวันต่อวันได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องอ่านโครงสร้างดีๆว่าราคาเนี่ยวิ่งไปถึงจุดไหนแล้วนะคะ ราคาที่ลงมาจ่อแนวนะบริเวณตอนนี้นะในปัจจุบันนะใน Time Frame Day เนี่ยเขาก็ลงมาจ่อในแนวรับ แต่ว่าเขาปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวแบบเป็นเขียว doji ที่บ่งบอกว่าอาจจะขึ้นต่อหรือว่าลงต่อมาหาแนวรับข้างล่างก็เป็นไปได้ แต่ว่าถ้าแนวนี้ Time Frame เอช หนึ่ง เอช สี่ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะยืนเหนือยกฐานถ้ามองว่าเป็นขาขึ้นในอีกไม่นานเราก็สามารถที่จะพิจารณาหาจุดย่อ buy แต่ว่าถ้า calibrate ลงมาใน Time Frame เอช สี่ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างราคาใน Time Frame เอช สี่ เนี่ยกราฟยังเป็นขาลงอยู่นะ ถ้าเกิดว่ากราฟเป็นขาลงเนาะแล้วก็ยังไม่เสียเทรนขาลงแสดงว่าแนวต้านที่เราจะรอเล่นวันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่แต่ว่า เดี๋ยวต้องวัดความคุ้มค่าก่อนเพราะว่าเขาเป็นขาลงก็จริงเนาะ Time Frame เอช หนึ่ง ก็เป็นขาลง แต่เขาดันมาจ่อแนวรับภาพใหญ่ไงทุกคน อันนี้ก็ถ้ามองใน Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ยเขาเกิดพฤติกรรมการ sideway นะทุกคนเนี่ยเป็นการเป็นการ sideway ถ้าเกิดว่าจะให้ขึ้นแบบสวยๆเลยกราฟกลับไปเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมน้องจะต้องกลับขึ้นไปชนะบริเวณ สองสี่สองหนึ่งสี่จุดเจ็ด ก็คือเป็นการยก low ยก high เนาะวิ่งขึ้นไปแล้วก็เอาชนะตรงนี้แล้วก็ยืนแล้วก็ย่อกลับมาลึกๆ ในอนาคตถ้าเกิดว่าเขาทำหน้าตาแบบนี้ แนวตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับทันทีตรงนี้เนาะเมื่อวานเนี่ยจำได้ว่าแอดมาวิเคราะห์กราฟว่าตรงนี้หาจุดเด้ง sell นะ แต่ถ้าลบออกนะคะลบลบเส้นออกจะเห็นได้ว่าน้องเริ่ม sideway นะคะ แต่ทีนี้โครงสร้างใน time frame เอช สี่ เอช หนึ่ง มันยังเป็นขาลงอยู่เนาะเราก็สามารถที่จะพิจารณาหาจุดเด้ง sell ได้นะคะ แนวที่เราจะรอเด้ง sell ก็แนวนี้เลยที่เมื่อเช้าเนี่ยกราฟมา reject แล้วแล้วก็มีแท่งเทียนการกลับตัว ถ้าเกิดว่าเขากลับขึ้นไปทดสอบอีกครั้งแล้วน้องเกิดสัญญาณพฤติกรรมการเสียเทรนขาขึ้นในภาพเล็กก็สามารถหาจุดเด้ง sell ได้นะคะ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะคะ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปนะคะ ถ้าไปเห็นภาพใน time frame เอช สี่ เนี่ยจะเห็น แนวได้ชัดกว่าเนาะแนวตรงนี้ในอดีตนะเป็น supply เนาะแล้วเขาก็มาจิ้มแล้วก็ย่อลงทำ lower low นะคะ ถ้าเกิดกราฟไม่ทำ lower low อาจจะไม่ตีแนวตรงนี้ แต่ว่าเขาทำ low ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเห็นไหมคะ แสดงว่าบ่งบอกว่าแรงขายเนี่ยก็ยังสามารถที่จะผลักดันลงได้ต่อ แล้วก็ไปเขากลับขึ้นไปทดสอบนะ บ่งบอกว่าเฮ้ยไม่ผ่านถึงแม้ว่าจะเป็น supply ที่ถูกใช้แล้ว แต่ว่า สวิงหรือโครงสร้างราคามันบ่งบอกว่าทำ lower low ต่ำนะ แสดงว่าตรงนี้เดี๋ยวรอเด้ง sell แต่ทีนี้เราจะไม่ sell จนเพลินเกินไปค่ะทุกคน พอไล่กราฟมาตั้งแต่ภาพใหญ่จนมาถึงใน time frame ที่หนึ่งเนาะ แนวที่แอดไล่มาตั้งแต่ time frame day เมื่อกี้นี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า เฮ้ย แนวรับสำคัญเนี่ยที่มันมาจ่อตรงนี้เนี่ยมันไม่ทำ low ต่ำ ถ้าเกิดว่าเขากลับลงมาทดสอบอีกครั้งใน time frame เอช หนึ่ง แต่ต้องเกิด price action ด้วยนะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่เกิด price action เนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุลงมาหรือว่าทำ false break แล้วดึงกลับไปใหม่เนาะ ภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นนะ กรอบระยะการวิ่งนะคะ ถ้ากะด้วยสายตาก็ประมาณ จากแนวรับขึ้นไปหาแนวต้าน อันนี้ร้อยโอเค ประมาณสัก สองพัน จุด เอาไม้บรรทัดวัดเลยดีกว่า ตรงนี้เนาะไปถึงตรงนี้ อ่ะ สองพัน สองพัน กว่าจุดจริงๆด้วยนะคะ แสดงว่าระยะการวิ่งจากรับไปหาต้านเนี่ยก็คุ้มค่านะคะ profit margin ที่คุ้มค่า แต่ว่าพยายาม buy ใกล้ๆแนวรับเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า sell ก็เนี่ยโครงสร้างราคามันก็ตอนนี้อยู่ตรงกลางนะ ให้ราคาวิ่งกลับขึ้นไปทดสอบพยายาม sell ใกล้ๆแนวต้านนะคะ sell buy อยู่ในกรอบนี้จนกว่าน้องจะเบรกเลือกสักทางนะคะ DE สี่สิบ นะมีมุมมองว่า sell แนวต้านเนาะ buy แนวรับได้ทั้งสองฝั่งเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร มองว่าเฮ้ยไม่ได้คิดแผนเผื่ออยากเล่นได้แค่ฝั่งเดียวก็น่าเทรด sell ยังได้เปรียบอยู่เพราะว่าอิทธิพลของเทรนใน time frame เอช สี่ กับ เอช หนึ่ง สำหรับสาย scalping นะยังเป็นขาลงแล้วก็ระยะการวิ่งจากแนวต้านมาหาแนวรับก็คุ้มค่าอยู่นะคะ ต่อการที่จะเก็บ profit margin นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเฮ้ย DE สี่สิบ ไม่สวยอะ่ะ เดี๋ยวแอดจะไปวิเคราะห์ US สามสิบ US ร้อย แล้วก็น้องทองเผื่อไว้ให้เราเลือกตัวสวยๆมาโฟกัสกราฟเพื่อที่จะหาจุดทำกำไรในครั้งนั้นเนาะเชื่อว่าในหนึ่งวันอ่ะจริงๆทุกคนก็อยากเทรดแค่วันละ หนึ่งถึงสอง แผนก็อยากจะปิดจอแล้วเนาะแต่ว่า อย่างแอดมาวิเคราะห์กราฟเนาะบางทีมันเฉลยแบบให้ออกสองหน้าต้องตีแนวเผื่อไว้ให้ทุกคนเนาะเพราะว่าบางทีเราเปิดกราฟมาอ่ะกำลังจะ sell เลย แต่ว่าเปิดมาเจอจังหวะที่เฮ้ยกราฟมันมาติดแนวรับแล้วอ่ะ price action ใน time frame เอช หนึ่ง มันมาแล้วก็อาจจะพิจารณาทำกำไรในครั้งนั้นก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมา US สามสิบ มาดูกันมาเริ่มตั้งแต่ time frame day เนาะ day เมื่อวานนะคะ ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียว doji นะคะ บ่งบอกว่าเฮ้ยจะขึ้นต่อดีไหมหรือจะลงต่อแต่ว่าอิทธิพลของเทรนเนี่ยกราฟเป็นขาขึ้น วันนี้ ตลาดน่าจะวิ่งแรงเพราะเมื่อวานเป็น bank holiday เนาะเมื่อวานก็ตลาดปิดเร็วนะคะ ก็ US สามสิบ นะคะ แนวที่เราจะรอเล่นวันนี้ถ้าเกิดว่ามองโครงสร้างภาพใน time frame day ก่อนนะ แนวรับสำคัญที่ราคาเนี่ยมีโอกาสที่ลงมาแล้วแบบมาแตะโชะแล้วก็เด้ง rebound กลับไปรุนแรงก็แนวนี้เลยนะคะ ที่ประมาณ สี่ห้าสองสี่ศูนย์จุดเจ็ด ถึง สี่ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดหก สาเหตุที่ตีแนวตรงนี้อ่ะบอกเลยเลยทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อที่มาที่ไปมันไปยังไงเนาะราคาแอดขอนับสวิงตรงนี้แล้วกันเนาะยก swing high ไปทดสอบเนาะแล้วก็ย่อไม่ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่สุดท้ายแล้วก็แบบว่าเฮ้ยไม่ผ่านว่ะแนวนี้เหนียว time frame day รับไว้อยู่ ราคาก็โดนแรงขายกลับลงมาสุดท้ายนะคะ อิทธิพลของเทรนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปซ้ายมือมันเป็นขาขึ้น ก็โดนแรงซื้อดันกลับแล้วเขาก็ไป reject reject แล้วไอ้แท่งเทียนของ time frame day แท่งนี้ หนึ่งแท่งสามารถยื่นเหนือบริเวณแนวตรงนี้ได้หมดเลยทั้งๆที่โอ้โหเขาพยายามทดสอบหลายแท่งเลยแต่ไอ้แท่งนี้ยืนได้แสดงว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญเลยแนวรับมันเหนียวๆเลยเดี๋ยวมันกลับมาทดสอบเราก็พิจารณา buy นะคะอันนี้วิเคราะห์จาก time frame day ก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแนวที่คมกว่านี้ก็ลดลงไปใน time frame เอช สี่ เพื่อที่เราจะได้เห็นมิติโครงสร้างราคาว่าณจุดนั้นเราควรที่จะหาจุดขยับแนวตรงไหนเพื่อที่จะรอหาจุดเข้า buy เนาะโครงสร้างใน time frame เอช หนึ่ง ก็ยังเป็นขาขึ้นนะทุกคนตรงนี้เป็น demand เนาะก็มีข่าวนะวิ่งขึ้นย่อแล้วก็เริ่มแบบว่าโห sideway ออกข้างเลย sideway เฉียงขวาเลยนะคะถ้าอ้างอิงจากภาพเทรนใน time frame ใหญ่มันเป็นขาขึ้นแสดงว่าน่าเทรด buy ได้อยู่แนวได้จะ calibrate ให้นะแนวนี้ที่อธิบายใน time frame day เนี่ยรับไว้แล้วนะแล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นแล้วก็เฮ้ยทำ low ต่ำไม่ได้อะพยายามขายแล้วอะไปหาแนวต้านก็แล้วสุดท้ายก็ซื้อกลับซื้อกลับเนาะแนวที่เราจะ calibrate เล่นเนาะเมื่อวานจำได้ว่า calibrate แถวๆนี้แหละแล้วน้องก็มาจิ้มนะแล้วน้องก็วิ่งแต่ว่าน้องก็อืม ก็วิ่งอยู่นะโอเคตลาดลอนดอนก็พอใช้ได้อยู่แนวตรงนี้นะคะเดี๋ยวรอพิจารณาหาจุดเข้า buy นะคะเป็นแนว สี่ห้าห้าศูนย์ห้าจุดห้า ถึง สี่ห้าสี่แปดศูนย์จุดแปด นะคะนี่ก็อ้างอิงจากโบรกนี้นะเพราะว่าแต่ละโบรกเนี่ยแนวรับแนวต้านก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะเพราะว่าเวลาเทรดจริงๆนะก็จะไปตีแนวในโบรกที่เทรดอย่างเทรดโบรก เอ็กซ์ ที บี เนี่ยวิเคราะห์ไว้ตรงนี้แต่เวลาไปตีแนวหาจุดเข้าจุดออกก็จะไปเทรดในโบรกของแอดนะคะก็คือไปวิเคราะห์ตีแนวในนั้นเลยแต่อันนี้ภาพรวมนะคะก็ต้องมาวิเคราะห์เป็น trading view ให้ทุกคนเห็นมุมมองว่าการตีแนวโดยประมาณทุกคนจะได้ไปประยุกต์ใช้ได้เนาะตรงนี้มันรับไว้แล้วเนาะถ้าเอาแบบสวยๆเลยนะน้องก็จะวิ่งแบบในช่วงตลาดอเมริกาเนาะแรงๆ ยู เอส สามสิบ เนี่ยถ้าเกิด breakout ไปได้นะใน time frame ที่หนึ่งตรงนี้ให้ให้แท่งเทียนของ time frame ที่หนึ่งเนี่ยรับราคาแล้วบอกว่าเฮ้ยรับตรงนี้นะแล้วเบรกเขียวไปเลยอ่ะเขียวใหญ่ไปเลยอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเขาย่อกลับมาเนาะเกิดพฤติกรรมการ breakout and retest เราก็สามารถที่จะเล่นจังหวะ retest ในแนวรับตรงนี้ได้แต่ว่า timing เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเมื่อเราเทรดในช่วงตลาดอเมริกาแนวก็จะต้องถูก calibrate ไปอีกนะทีนี้การ calibrate แนวต้องมาดูอีกว่า น้องที่วิ่งเล่นน้อง fall ลงมาปะหรือว่าน้องไปเลยถ้า fall ก็อาจจะถูก calibrate ขยับแนวต้องดูก่อนว่าแท่งเทียนมันเฉลยแบบไหนนะบางทีไหมสมมติว่าน้องมาจิ้มเนาะเกิดพฤติกรรมการแบบว่า fall break แล้วก็ดึงกลับเนี่ยบางทีเรามาตีแนวตรงไส้ถ้าเราจะแบบโฟกัสหน้างานเล่นแบบ real time เลยบางทีมันไม่มาไงเราก็ต้องแบบเฮ้ย calibrate ขึ้นไปข้างบนนะบางทีบางจุดนะคะต้องตีแนวขึ้นสูงบางจุดต้องตีแนวลงต่ำๆแต่ถ้าเกิดว่าบางจุดก็ต้องตีแนวตรงกลางมาแล้วแต่โครงสร้างราคาเฉลยแต่ว่าแอดก็จะพยายามอธิบายที่มันง่ายๆเนาะให้เห็นแต่ละโซนที่มันง่ายๆเนาะอันไหนยากแอดบอกยากนะบางโซนหรือบางตัวนะคะ มันมองยากมากเลยจะปล่อยก่อน ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่สวยกว่าจะเลือกตัวนั้นมาโฟกัสละเหลือตัวสุดท้ายละประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีถ้ากราฟมัน sideway จนมองไม่ออกเลยหน้าที่ของแอดคือไม่เทรดนะคะ เพราะว่าในหนึ่งวันอย่างที่บอกว่าก็จะเทรดหนึ่งแผนถึงสองแผนมากสุดอะบางวันก็คือหนึ่งแผนแต่บางทีแบบเข้าไปแบบชนกันทุนบางทีเข้าตั้งแต่แผนแรกโดน เอส แอล ก็โอเคปล่อยแล้วรอวันถัดไปดีกว่านะคะ อันนี้ก็ US สามสิบ เนาะแนวตรงนี้เป็นแนวรับราคาที่น้องเนี่ยมาทดสอบหลายครั้งแล้วก็ทิ้งไส้ทิ้งเนื้อไว้ให้เราเห็นว่าเฮ้ยเขาเกิดพฤติกรรมการต่อสู้กันนะ แต่ว่า เอาแบบเหนียวๆเนาะอย่างที่บอกว่าบางโซนต้องให้น้องเบรกบางโซนแบบเฮ้ยถ้าจิ้มลงมาเฟลเฟลแล้วกลับขึ้นไปยืนได้ไหมอะถ้าเบรกหน้าตาแบบนี้ก็ล่อหาจุดเข้า buy นะคะ US สามสิบ ส่วน NASDAQ หนึ่งร้อย นะคะ เมื่อวานมาดูกันเมื่อวานเนาะน้องก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะคะจ่อบริเวณแนวต้านแท่งเทียนกลืนกินก่อนหน้าเนาะที่ปิดไปเมื่อ ต้นเดือนต้นเดือนเนาะวันนี้ก็วันที่สองเนาะราคาก็เป็น doji นะคะ แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะ แต่ถ้าสังเกตดีๆ อย่าชะล่าใจไปน้องเนี่ยทำเนียนเหมือนแบบว่าเฮ้ยเป็นอ่า head and shoulder ไหมวิ่งขึ้นไปแล้วก็ยกลงมาแล้วก็ทำ high ชนะ high ก่อนหน้า แต่ว่าเขาก็พยายามวิ่งขึ้นแต่ดันมีแท่งเทียนกลับตัวเนาะทำเป็นแบบ invert ดีกว่าตรงเนี้ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยหาจุดเด้ง sell แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าเหมือนแอดวิเคราะห์กราฟเมื่อวานนะก็พูดอันเดิมนี่แหละว่าน้องเนี่ยเหมือนหน้าตาจะเป็น head and shoulder ทีเนี้ยถ้าเรามองแค่ time frame day เราจะมากด sell เลยไม่ได้นะคะ บางทีมันอาจจะแบบว่าจ่อใกล้กับแนวรับก็เป็นไปได้เนาะ calibrate เป็นใน time frame เอช สี่ นะคะ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างราคาเนี่ยกราฟก็ยังเป็นขาลงอยู่นะในภาพของ time frame ใหญ่ แล้วในอดีตเมื่อวานเขาก็พยายามแบบว่าทดสอบต่อสู้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมเกิดการ reject แล้วก็มีแรงขายกลับลงมาเนาะส่วนใน time frame เอช หนึ่ง อ่ะอย่างแรกตีแนวเมื่อวานนี่จำได้ว่าอ่าตีแนวไว้ตรงนี้ไว้รอเด้ง sell เห็นไหมคะ แล้วเขาก็มา ทดสอบจริงๆ แล้วก็หลุดลงไปนะคะก็เขาก็ไปตามอิทธิพลของเทรนขาลง ส่วนแผน NASDAQ วันนี้นะคะ ก็ยังมีมุมมองว่าน่าเทรด sell ได้อยู่ แต่ทีนี้ลักษณะของการเคลื่อนที่ราคาของเขาเนี่ยเป็นแนวออกแนวฐานเท่าแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าราคามา reject บริเวณชุดนี้ที่เดิมนะคะ เพราะว่าเขาพยายามทดสอบเนาะเนี่ยตั้งหลายครั้งมันไม่ผ่าน แล้วถ้าเกิดตลาดไม่กล้านะคะ น้องกลับมาทดสอบแล้วไม่ผ่านนะคะ เกิดสัญญาณการ reject พิจารณาเด้ง sell ลงมา เก็บตรงไหนล่ะทีนี้ที่เก็บตรงนี้เลยไส้เทียนตรงนี้แหละที่มันเกิดพฤติกรรมการต่อสู้ ราคาในอดีตเนาะก็เคยมีการต่อสู้กันสุดท้ายแรงซื้อมันแบบกลืนกินนะคะ แล้วก็ย่อ retest ถ้าเกิดว่าเราจะ sell ไอ้เวิร์งชุดนี้เนาะขอวัดระยะนิดนึงเพราะว่า มันเหมือนระยะมันแคบเลยอะประมาณ จากรับไปหาต้านอะพอได้อยู่โดยประมาณพันจุดนะคะ ก็ถ้า sell ก็พยายามให้ราคาเนี่ยใกล้ๆแนวต้านซะหน่อยนะคะ แล้วเกิดสัญญาณการ reject ส่วนถ้าเราจะ buy ถ้าน้องไม่หลุด แท่งเทียนใน time frame เอช หนึ่ง ขึ้นไปนะคะ จะต้องส่งเสริมว่าตรงนี้ยืนเหนือบางทีไปใช้ time frame แบบแค่ เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า มันเอาไม่อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟมันเป็นเทรนที่แบบสวยค่ะขึ้นอ่ะมันมา sideway อันเนี้ยเออ time frame เอ็ม สิบห้า เนี่ยเอาอยู่แต่น้องเนี่ยคือเขาเป็น sideway down ไง แล้วปรากฏว่าเราจะ buy ด้วยกราฟที่แบบว่าวิ่งที่อยู่ในกรอบกราฟ sideway ต้องยืม time frame เอช หนึ่ง หรือ เอช สี่ มาประยุกต์ใช้เนาะถ้าเราเปิดเจอกราฟมาเจอใน time frame เอช สี่ ที่แบบว่ามาจอดอยู่ตรงนี้พอดีแล้วเป็นแท่งเทียนกลับตัวอ่ะพิจารณา buy ได้นะคะอ่ะแผนเทรด NASDAQ หนึ่งร้อย หรือว่า US หนึ่งร้อย แล้วก็ sell ตรงนี้เลยตามอิทธิพลของเทรนขาลง ส่วนตรงนี้ก็รอ buy เช่นกัน เพราะว่าน้องเกิดพฤติกรรมการ sideway แต่ถ้าเกิดว่าแอดเชียร์นะคะเชียร์แค่ฝั่งเดียวนะแอดก็จะเชียร์ตามเงื่อนไข checklist เนาะแอดก็ชอบตัดสินใจเล่นทีละฝั่งแล้วก็โฟกัสไปเลย เพราะว่าในหนึ่งแผนนะกว่าเราจะหาแนวรับแนวต้านเจอทุกคนโอ้โหกว่าเราจะกดเทรดกว่าเราจะ breakout กว่าจะรอ price action กว่าจะอ่านเกมออกหนึ่งแผนนะคะ เราใช้สมองในการคิดวิเคราะห์คือทุกวินาทีอะแค่กดเทรดหนึ่งแผนนะกราฟวิ่งไปหนึ่งแท่งหนึ่งนาทีห้านาที คิดทุกนาทีจนกว่ามันจะ ที พี เอส แอล นะคะ ก็ชอบมองฝั่งเดียวแล้วก็ลองดูว่าราคาที่มันวิ่งขึ้นมาเนี่ยเข้าเงื่อนไขไหมนะคะอ่ะถ้าเกิดมองฝั่งเดียวก็คือแผนนี้รอเด้ง sell ตาม checklist ที่มันเป็นขาลงเนาะใน time frame เอช หนึ่ง นะคะ บางครั้งเนี่ยเวลาไล่กราฟมาปรากฏว่า time frame เอช สี่ กับ เอช หนึ่ง เกิดพฤติกรรมการคลุมเครือออกแนวกึ่งๆ ว่าจะขึ้นหรือลง ปรากฏว่าไล่กราฟมาแล้วมาเจอแนวใน time frame week อ่ะ time frame week สวยก็จะพิจารณาหาจุดเข้าเทรดหรือตีโซนใน time frame week นะคะ อันนี้ก็ให้ trick การอ่านโครงสร้างพฤติกรรมราคาจากภาพใหญ่มาภาพเล็กเนาะแอดจะไม่จมแค่ใน time frame เอช หนึ่ง เท่านั้น หรือ time frame เอ็ม หนึ่ง เท่านั้นนะ ต้องอ่าน multiple time frame ควบคู่กันไปตั้งแต่มันลงมาถึง time frame ที่เล็กที่สุดเลย แล้วก็มาดูว่า อ๋อ แนวตรงนี้แหละ เกิดพฤติกรรมการต่อสู้กัน แล้วก็เราจะได้พิจารณาเล่นตรงนั้น เป็นการตีแนวที่คมๆเนาะ ราคามันจะได้แบบ reject แล้วไปแรงเนาะ ส่วนน้องทองนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ น้องทองก็ โอ้โห new high นะคะ น้องจะไปไหนก่อน แต่เขาก็เอาชนะแนวตรงนี้ไปได้นะคะ ตรงนี้ประมาณสักสามสี่เก้าเก้าเก้า สามสี่เก้าเก้าจุดศูนย์แปด หรือว่าเป็น สามสี่ เป็นเลขกลมๆก็ได้อะสามสี่ห้าศูนย์ศูนย์อะสวยๆ น้องก็สามารถที่จะทำ new high ได้อีกเนาะ โครงสร้างก็ยังเป็นขาขึ้นนะคะ แผนเทรดวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูใน time frame day ก่อน ถ้าน้องขึ้นขนาดนี้ไม่ต้องสืบเลย day นี่ปิดเขียวแน่นอนเนาะ time frame day แอบซื้อนะทุกคน เห็นไหมถ้าเราไล่กราฟตั้งแต่ใหญ่ลงมาเล็ก เราก็จะเห็นพฤติกรรมราคาว่า เอ๊ะ ทำไมที่เราเด้ง sell อยู่ใน time frame เอช สี่ เอช หนึ่ง เนี่ยมันดันกลับตลอดเลยว่าถ้าเราไล่กราฟแบบมัน week day มา เฮ้ยทำไม time frame day ปิดเขียวอีกแล้ว เมื่อวานก็ปิดเขียวอีกแล้ว เมื่อวานก็ปิดเขียว เมื่อวานก็ปิดเขียว ปิดเขียว เฮ้ย มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะคะ เราก็ต้องอ่านดูว่าโครงสร้างราคาที่เขาวิ่งหรือแท่งเทียนที่เขาวิ่งเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยมันทำพฤติกรรมอะไรก็ค่อยๆดูเขาไปเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสาย scalping เนาะ เมื่อกราฟเฉลยว่าฉันเป็นขาลงนะ ตอนนี้ฉันรู้แหละว่าฉันแอบปิดเขียว เพราะว่าถ้าเธอจะมา buy ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ยกฐานไง เธอก็อาจจะโดน stop loss อาจจะเด้งน้อย แล้วก็สามารถที่จะเล่นใน time frame เอช สี่ กับ เอช หนึ่ง ได้ แต่ว่าเมื่อกราฟเฉลยมวลชนบอกว่าเฮ้ย buy ดีกว่า เป็นขาขึ้นดีกว่าอะถ้ามวลชนเห็นพ้องต้องกันว่าอิทธิพลของเทรนเป็นขาขึ้น เราก็หาจุดแนวรับราคาแค่นั้นเองเนาะ กราฟเนี่ยในน้องทองก็ยังไม่ได้เสียเทรนอะไรนะ แนวที่เราจะรอเล่นเนาะเมื่อวานนั้นบอกว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้มันมีแนวต้านเนาะแต่ว่ามันเป็นขาขึ้นนะก็ตีแนวบริเวณชุดนี้เดี๋ยวรอหาจังหวะย่อ buy แต่น้องก็มาด้วยความที่มันมีแรงซื้อกลับเนาะทุกคนก็น่าจะรอกันบริเวณตรงนี้เนี่ยเชื่อว่า ถ้าวิเคราะห์กราฟก็น่าจะตีแนวกันตรงนี้แต่ว่า อย่างที่บอกว่าการวิเคราะห์กราฟเป็นส่วนหนึ่ง ของการวางแผนนะคะ บางทีตีแนวไว้กราฟมาเฉลยแท่งเทียนที่บอกว่ายื่น reject break out เราก็ต้อง calibrate แนวตาม แล้วก็ดูว่าช่วงเวลาที่เราจะเทรดหรือ session ที่เราโฟกัส timing ที่เราโฟกัสแท่งเทียนหรือโครงสร้างราคามันวิ่งไปถึงไหนแล้วก็ดูตามนะคะ วิเคราะห์ได้แต่ว่าอย่าลืม price action เปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนแล้วก็ขยับแนวตามนะคะแอดก็มีมุมมองว่าถ้าเกิดว่าราคายืนเหนือบริเวณชุดนี้เนาะแท่งเทียนใน time frame ที่หนึ่งยืนเหนือแล้ว เดี๋ยวเรารอหาจังหวะเข้า buy แล้วน้องก็แบบยืนแล้วก็ทำ new high เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขากลับลงมาทดสอบบริเวณชุดนี้นะ ก็สามารถพิจารณาหาจุดเข้า buy ได้เนาะที่ราคาประมาณ สามสี่แปดสี่จุดหนึ่งห้า ถึง สามสี่แปดศูนย์จุดหกหนึ่ง ในอดีตอะในอดีตซะหน่อยเขาก็ยื่นนะคะ แล้วก็ย่อขายนิดหน่อยเพราะว่าสีแอดอ่านจากแท่งเทียนสีแดงนะ สีแดงเปิดบนปิดล่างนะคะ เปิดปุ๊บวิ่งขึ้นไป แล้วก็วิ่งลงมาแล้วก็ดึงกลับมีแรงมาปิดตรงนี้ค่ะ แล้วน้องก็แบบว่าเฮ้ยลงมาดึงกลับดึงกลับดึงกลับอ่ะสุดท้าย breakout ดีกว่า แสดงว่าตรงนี้ค่ะทุกคนที่แอดอ่าบอกว่ามันดึงกลับดึงกลับเนี่ย มันสามารถที่จะยื่นเหนือนะคะ แท่งเทียนใน time frame ที่หนึ่งยื่นนะคะ เดี๋ยวเราหาจังหวะย่อ buy ต่อให้น้องไม่มา เดี๋ยวตลาดอเมริกามันก็ทำราคามาจนได้แหละ ถ้ามันไม่มานะคะ ทุกคนมันจะต้องแบบเบรกไอหัวชุดนี้ไปแล้วก็ breakout แล้วรอจังหวะย่อ buy นะคะอ่ะแผนเทรดของดัชนีกับน้องทองก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ